สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ฟ้าพาเพื่อนๆมาตามหาร้านคาราโอเกะในเซ็นทรัลค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าอยู่ส่วนไหนของเซ็นทรัลตามฟ้ามาเลยค่ะ เดินตรงมาตลอดเลยค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทนะคะ แล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นป้ายอันใหญ่ๆเลยนะคะ Royal Melody KTV ค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านคาราโอเกะที่ฟ้าจะพาเพื่อนๆมาชม ตามฟ้ามาเลยค่ะ นี่นะคะเราเข้ามาแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องต้อนรับค่ะ หรือล็อบบี้นะคะ เป็นห้องโถงใหญ่เลยค่ะ แสงสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนอยู่ที่เมืองจีนเลยค่ะ แต่ที่นี่ไม่ใช่เมืองจีนนะคะ เป็นที่เซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ ฟ้าก็จะพาเพื่อนๆมาเดินทัวร์ร้านคาราโอเกะนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องทั้งหมดก็จะมี 23 ห้องนะคะ นี่เป็นห้องของฟ้าค่ะ เป็นห้อง V10 นะคะ เป็นไซส์ S ค่ะ จุได้ถึง 6 ท่านเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอน้าๆร้องเพลงกันอยู่ค่ะ กำลังสนุกสนานกันเลยค่ะ แสงสีเสียงสวยมากเลยค่ะที่นี่ แล้วก็ระบบที่นี่นะคะ ก็จะเป็นระบบสัมผัสหมดเลยค่ะ ไฮเทคสุดๆเลยค่ะ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะ มีอาหารให้สั่งมากมายเลยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ นี่จะเป็นจอเอาไว้เลือกเพลงค่ะ มีเพลงหลายประเภทมากเลยนะคะ เพลงไทย เพลงอังกฤษ เพลงจีน เพลงเกาหลีค่ะ ไฮเทคสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนยกที่ประเทศจีนมาวางไว้เลยค่ะ น้าๆก็ร้องกันยาวไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาร้องคาราโอเกะที่ Royal Melody นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะเพจของทางร้านไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ร้องเพลงกันจนเหนื่อยแล้ว อาหารก็มาพอดีเลยค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ฟ้าก็จะพาเพื่อนๆมาทัวร์กันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะฟ้าพามาทัวร์ห้อง SVIP ค่ะ หรือห้อง Super VIP นะคะ ห้องนี้ก็จะจุได้ถึง 30 คนเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนี้แสงสีเสียงจัดเต็มมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสั่งอาหารครบ 30,000 ก็จะได้ร้องเพลงคาราโอเกะฟรีไปเลยค่ะ 5 ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นห้อง VIP อีกห้องนะคะ เป็นธีมนกยูงค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมของทางร้านค่ะ ที่เหลือก็จะมีอีก 21 ห้องค่ะ ห้อง Super VIP ที่เหลือจะเป็นห้อง VIP ต่างๆ อีก 21 ห้องนะคะ ที่นี่ห้องคาราโอเกะสวยทุกห้องจริงๆเลยค่ะ ฟ้า confirm วันนี้ฟ้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Gowithfah ด้วยนะคะ วันนี้ฟ้าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีทางลับอีกทางหนึ่งค่ะ ลงไปยังที่จอดรถเหมือนกันค่ะ เป็นทางที่ลงไปแล้วก็จะติดกับแมคโดนัลด์เลยนะคะ เอ๊ะ ฟ้าลืมบอกเพื่อนๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆร้องเพลงมากกว่า 3 ชั่วโมง อย่าลืมนำบัตรจอดรถติดตัวมาด้วยนะคะ พนักงานที่นี่สามารถเพิ่มเวลาจอดรถให้ได้ด้วยค่ะ